CHERY และ OMODA and JAECOO เปิดตัวเทคโนโลยี Super Hybrid System ยกระดับอุตสาหกรรมยานยนต์โลกสู่ยุคใหม่ พร้อมเดินสายผลิตและเปิดตัวรถใหม่ในไทยปีนี้ OMODA and JAECOO และ CHERY ภายใต้บริษัท CHERY Automobile ประกาศวิสัยทัศน์ทรงพลังในการนำประเทศไทย ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมยานยนต์ระดับโลก ด้วยการเปิดตัวเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนไฮบริดเจเนอเรชันใหม่ ที่มาพร้อมสมรรถนะ ความปลอดภัย และประสิทธิภาพพลังงานระดับสูงสุด เพื่อก้าวสู่ยุคใหม่แห่งพลังงานสะอาด ซึ่งเป็นหัวหอกสำคัญในการทำการตลาดปีนี้ พร้อมประกาศความเคลื่อนไหวเชิงรุกของ CHERY และ OMODA and JAECOO ในไทย อีกทั้งเตรียมเปิดสายการผลิตในโรงงานไทยไตรมาส สาม พร้อมเตรียมตัวเปิดรถยนต์รุ่นใหม่หลายรุ่น ที่มาพร้อมเทคโนโลยี เอส เอช เอส Super Hybrid System เครื่องยนต์ บี อี วี เอช อี วี และ อาร์ อี อี วี เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่ โดยมีกำหนดการเปิดตัว JAECOO ไฟว์ อี วี และ JAECOO ซิกซ์ ที อี วี ภายในไตรมาส สาม ตามมาด้วย OMODA ซี เซเว่น เอส เอช เอส และ OMODA ซี ไนน์ เอส เอช เอส ในไตรมาส สี่ ของปีนี้ และเพื่อสร้างการรับรู้และเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น OMODA and JAECOO เตรียมเปิด brand ambassador ของ JAECOO หรือ มิสเตอร์ J ภายในเร็วๆนี้ นอกจากนี้ CHERY Automobile ยังจับมือบริษัท King Gen จำกัดมหาชน หรือ เคเจน ภายใต้นโยบายการสนับสนุนการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรืออว สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช และนโยบายการสนับสนุนการใช้ชิ้นส่วนภายในประเทศจากกระทรวงพาณิชย์ เพื่อร่วมกันพัฒนาแบรนด์รถยนต์ อี วี สัญชาติไทย ซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการยกระดับศักยภาพอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทย สู่การเป็นศูนย์กลางการผลิต อี วี ในภูมิภาค พร้อมขับเคลื่อนประเทศเข้าสู่ยุคใหม่แห่งพลังงานสะอาด และนวัตกรรมยานยนต์อย่างยั่งยืนนั่นเอง